Pepa y agua pa' la seca, todo el mundo en patilla en la discoteca. Pepa y agua pa' la seca, todo el mundo en patilla en la discoteca. Pepa y agua pa' la seca, todo el mundo en patilla en la discoteca.
อุ้ยรู้เรื่อง อุ้ยสวยงาม อุ้ยไง ไหลปุย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิง น้องๆ หนูๆ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรนำไปทำตาม และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะจ๊ะ
สวัสดีวัยรุ่นสล็อตพีจีทุกท่านนะวันนี้เรามาเจอที่เกมทรัพย์สมบัติอีโมจินะ เราไปทุนมาห้าร้อย เราจะมาลองกันที่ bet สักสี่สิบไปว่ะสี่สิบไปเลยจัดปุย ยังไงครับยังไง โอ้ย จักรจี้อ่ะยังไงเฮ้ย ไหล ยังไง โอ้เนื้อมันไหล ปึ๊บอุ้ยไง อุ้ยไหลปุย ไหลปุยยังไง ไหลปุยยังไงครับ อุ้ย ทองแดงไหลปุยไง โอ้ยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับ ดอกนี้ เต็มคาราเบลครับท่านผู้ชมเป็นไง สามพันสี่โอ้ย หวานเจี๊ยบ ไปต่ออุ้ยไง ไปอุ้ยสวยงาม อุ้ยไง อุ้ย สวยงาม แก้ว อุ้ย สวยงาม เต็มคาราเบลเลยครับท่านผู้ชมยังไง โอ้ยสามพันสี่สิบโอ้ยหวานเจี๊ยบ ขนมกรุบเลยอ่ะอุ้ยยังไงขี้ไง อุ้ย สวย แก้วยังไง อุ้ยแก้ว แก้วเลย อุ้ย อุ้ยรู้เรื่อง อุ้ยสวยงาม อุ้ยไง ไหลปุย เท่าไหร่ครับดอกนี้ โอ้ยห้าพันหนึ่ง รู้เรื่องครับ เน้นเน้นทุกดอกครับท่านผู้ชม รู้เรื่อง อุ้ยระเบิดไง อุ้ยสวย แก้วเลยแก้วยังไง อุ้ยยังไง อุ้ยแก้ว โอ้ยไง โอ้ย เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ รู้เรื่องครับท่านผู้ชม เต็มคาราเบล อืมสามพันสี่สิบ หวานเจี๊ยบขนมกบเลยท่านผู้ชมวันนี้เอาแค่นี้พอเลยฝากครับขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม